มันเป็นเรื่องที่น่าขำมากเลยทุกคน น่าขำสำหรับทุกคนแต่ผมไม่ขำหรอก คือเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เว้ย คือผมอัดคลิปไปเมื่อกี้10 นาทีแล้ว แล้วผมต้อง <laughs> แล้วคลิปมันไม่อัดให้ไว้คลิปมันแบบ มันกดหยุดไปตอนไหนไม่รู้อะ ผมก็เลยต้องอะไรนะ <laughs> โอ้โหอุตส่าห์อธิบายไปซะละเอียดเลย โอเค งั้นเราก็ มาเริ่มกันใหม่ เป็นครั้งที่2ดูกัน เอาล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กับช่อง BOE CH ให้กันอีกแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเกม Kaiju Universe กับการรีวิว Ebirah นะครับกับการที่เราไม่ได้ทำมานาน โคตรปลอมเลย เอาล่ะเอาเป็นว่าเรามารีบกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าผมตอนนี้นะครับผมจะไปเล่นเกมอื่นแล้วนะครับโอเค เอาล่ะ3 2 1เริ่มเอาล่ะสำหรับการแอนิเมชันเดินนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับแอนิเมชันเดินของ Ebirah นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ วิ่งจะเป็นแบบนี้นี่ ก็เร็วขึ้นนิดหน่อย ส่วนการว่ายน้ำ จะมีอยู่2รูปแบบนะครับก็คือการเดิน กับการวิ่ง การเดินนี่จะเร็วกว่าบนบกนะครับส่วนการวิ่งก็จะเป็นการว่ายไปเลยนะครับ โอเคส่วนนี้คือแอนิเมชันว่ายน้ำนะครับไม่มีตอนหยุดนะครับตอนหยุดไม่มีนะฮะก็คือจะว่ายไปเลยโอเคนะฮะไป ต่อครับ โอ้ยไม่ขึ้นไปไม่ขึ้น ไปเลยครับ ติดปัญหาเล็กหน่อย ผมว่าผมต้องหยุดว่ายว่ะโอเคเอาล่ะโอเคกลับมาละ เอาล่ะมาดูที่ skill ที่1กันเลยดีกว่านะครับ skill ที่1นะครับเป็นการตวัดนะครับเจ้ากล้ามปูของเขา นะครับเช็คก่อน <laughs> เดี๋ยวเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดอีก อันที่2นะครับ skill ที่2นะครับเป็นการตวัดแบบไปด้านหน้านะครับก็คือการพุ่งไปตวัดนั่นเองนะฮะก็คือจะแตกกลางนะ skill ที่3นะครับเป็นการ พุ่งไปด้านหน้าแล้วทุบลงไปนะทุบนะทุบทุบไม่ใช่ทุบนะอะไรของกูนะ นี่นะครับทุบลงไปนะครับวิย่อทุบลงไปนะครับ skill ที่4นะครับคือการจกดินและขว้าง แล้วก็ไปทาง มึงขว้างได้ไงวะอะไรเงี้ย ไม่เข้าใจจริงๆเลยส่วน skill คำรามนะครับอะไรอยู่ไหมเสียวเหลือเกิน เสียวไม่หาย คือแบบเจอข้อผิดพลาดมาก็จะแบบเสียวๆแบบนี้นะก็คือแบบเป็นคลิปแรกของการอัดในคอมนะก็อนุโลมให้หน่อยนะฮะ Skill คำรามนะฮะขอบอกก่อนนะครับว่าคุณจะไม่ได้ยินเสียงของตัวเกมนะฮะเพราะว่ามีข้อผิดพลาดนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครทำได้ว่าแบบสามารถได้ยินเสียงเราหรือได้ยินเสียงของตัวเกมได้ก็ฝากสอนมาในคอมเมนต์ด้วยนะครับ เอาล่ะกด R skill แอนิเมชันนะอันนี้ผมให้ดูแอนิเมชันอย่างเดียวนะ นี่นะครับ อันนี้เป็น skill R นี่ส่วนใหญ่เป็นการข่มขวัญนะฮะส่วน skill T นี่เป็นการคำรามแบบดีใจนะ อารมณ์แบบ gank เพื่อนได้ก็ใช้ skill T นะ <laughs> gank กับเพื่อนได้ก็ใช้ skill T นะ ก็การอัดคลิปครั้งแรกบนคอมก็จะมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าในการอัดคลิปครั้งแรกก็อนุโลมให้หน่อยแล้วกันนะ เอาล่ะสำหรับการกด V นะครับ skill 1กับ skill 2เป็นแบบเหมือนเดิมนะครับ จะมีเสียงแค่ skill 3กับ skill 4นะครับ skill 3จะเป็นการออร่านะครับออร่า <laughs> เดี๋ยวอีกรอบนะ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ กิน energy เยอะไหมไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นการออร่านะฮะส่วน skill 4จกขึ้นมาจะเป็นค่านะฮะจกได้เร็วขึ้น รู้สึกว่าจะปาออกไปหลายครั้งด้วยนะฮะ ส่วนการว่ายน้ำนะฮะจะสามารถใช้ได้การเดินนะ การเดินในน้ำนะฮะจะสามารถใช้ได้ทุก skill เลยนะฮะสำหรับพวกไอ้ทั้ง skill พิเศษกับไม่พิเศษนะฮะ skill 1นะครับ นี่นะครับเหมือนเดิมครับ skill 2 skill 2จะเป็นการจ้วงสองรอบนะจ้วงสองรอบ skill 3ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะฮะส่วน skill 4 skill 4ยังไม่มา เอ๊ะ skill 4จำได้ว่าไทยได้ไม่ใช่เหรอ skill ใช้ไม่ได้อะใช้ไม่ได้ปะตอนนี้ยังใช้ได้อยู่เลย กดไอ shift แล้วกดปล่อยอ่ะ โอเคกลับมาใช้ได้ละเอาละ skill 1ของการเป็นร่างธรรมดานะ skill 2จ้วง เหมือนเดิมนะครับ แต่ skill 2ในไออันนี้ถ้าเกิดอยู่ในน้ำเปลี่ยนนะครับ ไม่แน่ใจว่าบนบกเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่ได้สังเกตนะฮะ skill 3เฮ้ยย่อทุบเหมือนเดิมทุบได้ไงไม่รู้ skill 4 skill 4เป็นการจ้วงเหมือนเดิมนะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอาตามหลักฟิสิกส์นะฮะไอ้มวลของน้ำเนี่ยมันน่าจะไปทำให้ความเร็วมันลดลงหน่อยนะฮะอันนี้ไม่มีนะไม่ลดลงเลยเอาล่ะโอเคกลับมาใช้ skill 4แล้วเอาล่ะเริ่มเลย ก็จะเป็นการจ้วงแล้วทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือการยิงเหมือนเดิมรู้สึกว่าจะปาออกไปหลายนัดนะครับ โอเคต่อวันนี้ครับ ก็ขอจบคลิปไปเป็นเพียงเท่านี้ก็อาจจะเป็นการกลับมาที่เล็กน้อยสักหน่อยนะครับ ก็เป็นการแบบลองเชิงกันดูเชิงดูเชิงเพราะเป็นการอัดคลิปครั้งแรกนะฮะถ้าเกิดคลิปนี้ไปด้วยสวย ผลตอบรับอาจจะดีขึ้นนิดหน่อย ก็จะกลับมาทำต่อไปนะครับ เสียงของคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ ไม่ชัดมาก เพราะว่าใช้ไมค์หูฟังนะหรืออาจจะไม่ได้ยินเสียงเลยก็ได้ อาจจะต้องไปอัดเสียงเอาทีหลัง โอเค นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม